สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกระทงแบบง่ายกันค่ะ มาเริ่มกันเลย เตรียมใบตองขนาดนะคะหกคูณสิบสองเซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็ทำการพับครึ่งตามภาพเลยนะคะ เรียบร้อยเฉียงลงมา สี่สิบห้า องศา และตลบลงมาที่ เก้าสิบ องศาค่ะ อีกข้างทำเช่นเดียวกันค่ะ ได้ทั้งสองข้างขนาดเท่ากันเรียบร้อยนะคะ พับไปด้านหลังค่ะ ตามภาพนะคะ พับไปด้านหลังทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการแม็กค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กลีบกระทงสำหรับการทำกระทงในวันนี้แล้วล่ะค่ะ เริ่มติดกลีบกระทงกันเลยค่ะ โดยเราจะทำการติดแบบนี้นะคะ โดยรอบกระทงค่ะ เมื่อทำครบหนึ่งรอบแล้วหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาติดรอบที่สองกันค่ะ โดยจะติดสับหว่างกันค่ะ เมื่อติดครบทั้งสองรอบหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เราสามารถตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนได้เลย หรือว่าจะทำการเพิ่มชั้นที่สามตามตัวอย่างได้เลยนะคะ การติดกลีบรอบที่สามเนี่ยจะทำให้กระทงเนี่ยดูมี layer มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อติดครบสามรอบหน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำดอกไม้ธูปเทียนมาตกแต่งตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ